สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มาพ้อกับนะครับธงชัย ชาแนลนะครับผมเอามาเบิ่งบรรยากาศน้ำแดงครับน้ำแดงนะครับน้ำมาครับ น้ำมาแล้วครับผมฝนก็มา ฝนก็มาคนก็มา พี่น้องก็มาหาอยู่หากินครับพี่น้อง ครับ มาแล้วครับฤดูการล่าปลามาแล้วครับ มาแล้วครับบ้านแหครับผมนะครับเบิ้งเด้อครับสังเกตนะครับ อ่า ครับพี่น้องนะครับ บ้านแหแล้วครับปลาน้ำแดงครับผม ฝนกะมาครับพี่น้องครับย่ามคำ ครับเบิ้งบรรยากาศอีกมุมหนึ่งครับ อันนี้คือด้านหลังครับนะครับฝนมาแล้วนะครับผมนะครับฝนมาแล้ว ครับน้ำแดงมาปลากะมาคนกะมา ฝนกะมาครับพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่มแหล่ปึ๊ดนะครับ มองนี่คือตกแล้วพี่น้องครับ ตรงนี้คือเสื้อหลงครับผมเสื้อหลงนะครับ บริเวณเสื้อหลงครับ ครับเสื้อหลงครับหน้ามานะครับ เป็นประตูน้ำนะครับผมนะครับไหลไหลลงนี่ครับ ประตูน้ำนะครับอ่าน้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาแล้วอ่ะเบิ่งฝน บรรยากาศฝนครับ นะครับ ประตูระบายน้ำนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ฝนก็มาโอ้ยนะครับโทรศัพท์ก็บ่ ซูมนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับมืดตึ๊บมือพี่น้อง ครับมืดตึ๊บนะครับ มาแล้วฝนมาแล้วนะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเบิ่งบรรยากาศ นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ มาเบิ่งเพิ่นหาปลาครับพี่น้อง อันนี้คือ ข้างด้านหลังนะครับล่มกับมาแล้วพี่น้องครับล่มกับมาแล้วปุ่นฝนแหล่ปื้อปื้อพี่น้อง ครับแหล่ปื้อปื้อ มาเบิ่งบรรยากาศครับอ่าบรรยากาศหน้าหน้าประตูครับประตูน้ำนะครับ มาแล้วครับโอ้ลมลมลมแห้งพี่น้องลมแห้ง ครับนักล่ามาแล้วครับนี่นักล่านะครับผมพี่น้องเพิ่นมาหาอยู่หากินครับ น้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาแล้ว ครับ อันนี้คือ ประตูน้ำครับลดความแรงนะครับ box culvert น่าจะเป็น box culvert ครับ ลดความแรงของน้ำนะครับให้น้ำ พี่น้องเป็นมาครับมาหาปลาลงแห้งพี่น้องเฮ้ยบนไงงอง พายุมาแล้วพี่น้องพายุมา พายุมาแล้วนะครับ พี่น้องพี่น้องแห้งหมดพัดนะครับ พัดยาพี่น้องลมแห้งครับครับฝนสิตก แหล่ปื้อปื้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งตะยานบ่ครับ ตะยานบ่พี่น้องตะยานตะยานนะครับโอ้โอ้เบิ่งกาดฟันที่ฟ้า ฟันที่ฟ้านะครับมาแล้วครับปลากับแม่คนกับแม่ครับพี่น้องเอ้ยนะครับปลากับแม่คนกับแม่ บรรยากาศนะครับโอ้ครับบรรยากาศนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ